เปิด
เดี๋ยวครับคุณนายใส่ใส่ถังครับยังยังวิวสวย
ได้เลย อืม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่ปลาไหล นี่ภาษาอีสานเรียกบั้งลัน เราเอาโครงไก่ใส่กับไข่ยัดลงไป วันนี้เรามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน เดี๋ยวเราจะคืนนี้เราไปใส่ไว้พรุ่งนี้เราค่อยไปโครงไก่กับไข่ไก่
หาเอี่ยนหาเอี่ยนจับปลาไหลโอ้แทรกไปในน้ำนั่นนั่นบ่แล้วดูวิธียัดใส่เอียน
เอา
ไปนี่ซ่อนไว้มื้อเช้าว่าจังมายามอ่ะกำลังใส่เอียนกันนี่คิดว่าสิได้จักโตท่านนายกมือนี่เอียนเจ้านี่
ว่าว่าเคยใส่เอียนเลย
<laughs>
อยู่หมองนี่ก็มีบอลไปแหม
ใส่เอียนใส่เอียน
เพราะตัวนี้มันมันอยู่แล้วพอน้ำเป็นน้ำมันเป็น
ค่ะใช่
ปลาน้ำไหล
อันเดียวกันอืม
แทงลงไปอีกอุ้มจงไว้มันลอยเด้ออย่าดีขึ้นแทงลงไปเลย
อืมเส้นหาเอียนบ่นี่จากสิริสิริเสนาง
เย็นพัดไปเอาลงอีกสองอันบอกทีตัวเดียวอีกสองอันไปลงฟังสุด
ครับเออไปคุณบานครับ
เอาลง
ไปของเฮาพูนทางพูน
โอเคของเขาของเขาด้วย
ทางบุญหัวของเฮาอยู่พูน
เรื่องใส่ทั้งไตของไตก็มีเท่าไหร่
เนี่ย เดินไปอีกนู้นเดินไปนู้นแล้วเข้ามาทางนี้เลี้ยวกลับมาทางนู้น
อุ้ยเบื้องปิ้งป่าทานะอุ้มอุ้ยเบื้องปิ้งป่าทา
อ่ะปฏิบัติการล่าเอียน ใส่หนูใส่เอี่ยน
มันมันเอากระดาษใส่ไว้ข้างใต้นั่นมันมีแต่กระดาษเด้อเข้าไปเบิ่งอยู่บนเสามันบ่มี
หลายนะครับแล่นออกมาเว้นเลย
แมน
หรือว่าทั้งผี
หาเอียนหาเอียน เอาใส่ท่อ อาหารมันก็มีโครงไก่ใส่ไข่ วางไว้ รอเอียนมากิน น่ะรุ่นเอาตอนเช้า <laughs> ใส่วางไว้ ดูสิจมูจะจ่าล่าเอียนเนี่ย
สองครับเนี่ย
เปิด
เดี๋ยวครับคุณนายใส่ถังครับยังยังวิวสวย
ได้เลย อืม
ว้ายได้อยู่เอียนอยู่